สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะวันนี้เกมการศึกษาเด็กๆจับคู่ภาพกับสัญลักษณ์นะคะมาดูกันเลยค่ะ ภาพกับจำนวนนะคะ นี่มีเลขอะไรบ้างคะเด็กๆเลข5เลข7เลข6เลข8เลข9เลข10นะคะแล้วก็นี่มีภาพนะคะเอาเรามานับกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เอ๊ะไหนเลข8แล้วนะคะเด็กๆเมื่อกี้ เจอแล้วเราจับคู่เลยค่ะ1 2 3 4 5 6ไหนเลข6คะ ต่อไปค่ะ1 2 3 4 5เลข5ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไหนเลข10คะ ต่อไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7เลข7ค่ะต่อไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เสร็จแล้วนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ